สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการชิดขอบจักรี รายการวาไรตี้บันเทิงที่พร้อมเสิร์ฟทั้งสาระความรู้ความเคลื่อนไหวสังคมและบันเทิงสู่คุณชนิดชิดขอบหน้าจอโทรศัพท์ สลักจิตชื่นชมรับหน้าที่พิธีกรค่ะ เสิร์ฟข่าวแรกไลฟ์สไตล์ในพระอิริยาบถ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา เสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์เพื่อทอดพระเนตรคอนเสิร์ต Singing Bird ครั้งที่สอง ตอน Lifetime Soundtrack ของนักร้องศิลปิน พี่เบิร์ดธงชัยแมคอินไตย์เมื่อค่ำคืนวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา ณ Impact Arena เมืองทองธานี ท่ามกลางพระสงฆ์นิกรที่มาเฝ้ารับเสด็จกันอย่างอบอุ่น ภาพประทับใจในพระอิริยาบถรีแลกซ์ในฉลองพระองค์แบบสบายๆ ซึ่งงานนี้นะคะ สร้างทั้งรอยยิ้มแล้วก็ความปลื้มปิติให้กับพระสงฆ์นิกรที่มาเฝ้ารับเสด็จค่ะ หนุมานชาญสมร ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ไทย โขนศิลปะการแสดงชั้นสูง ถูกถ่ายทอดออกมาในรูปแบบของภาพยนตร์สุดอลังการ หนุมาน White Monkey ซึ่งจะพาคุณโลดแล่นไปกับผลงานวรรณกรรม อันทรงคุณค่าที่ผสานอัตลักษณ์ศิลปะไทยเข้ากับความร่วมสมัย เชิญทุกท่านสัมผัสมิติใหม่โขนกับความตื่นตาตื่นใจพร้อมกันทั่วประเทศในโรงภาพยนตร์ในวันมหามงคล ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะ มาแรงแซงทุกเวทีโลก ลิซ่า หนึ่งในสมาชิกวง Blackpink K-pop ดังระดับโลก แรงสุดฉุดไม่อยู่ ล่าสุดนะคะ ติดอันดับขึ้นยืนหนึ่งในชาร์ตเพลงของ iTunes Top Songs จาก หนึ่งร้อยสาม ภูมิภาคทั่วโลก กับผลงานเพลงโซโล่เดี่ยวของเธอ เพลงลาลิสา เป็นผู้หญิงคนแรกของประวัติศาสตร์ที่สามารถยึดอันดับหนึ่งของชาร์ตเพลงนี้ได้สำเร็จ กลายเป็นเจ้าแม่สร้างสถิติ แรงสุดฉุดไม่อยู่ในเวทีโลก ทางรายการชิดขอบจักรี ก็ขอแสดงความยินดีกับลิซ่าวงแบล็คพิงค์ด้วยนะคะ เหลือไม่ถึงสองเดือนจะเลื่อนอีกไหมนะ ผู้จัดละครจักตรีพร้อมกับผลงานนวัตกรรมใหม่ที่คิดค้นและบันทึกเสียงโดยจักตรีเรื่องที่สามแล้วนะคะกับเสียงเล็กๆริมโขง พร้อมกับตอนนี้นะคะเขาได้แอบซุ่มทำผลงานคอนเทนต์ใหม่ซึ่งจะฝากแฟนๆนะคะติดตามผลงานกันได้ให้กำลังใจกันนะคะทางช่องเพจ เฟซบุ๊ก จักตรีและช่อง YouTube จักตรี Channel สามารถติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจกันได้นะคะด้วยการกดติดตามค่ะ รับรองว่าไม่พลาดแน่นอน ก่อนจากกันในวันนี้กัลยาณมิตรที่ดีย่อมมุ่งเจริญดีต่อกันแล้วกลับมาพบกันอีกครั้งได้ใหม่ในชิดขอบจักตรีรายการวาไรตี้บันเทิงที่พร้อมเสิร์ฟคุณชนิดชิดขอบหน้าจอโทรศัพท์สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.